JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูเขียวนะคะ เป็นเช้าที่สดชื่นแจ่มใสนะคะ อากาศนะคะ เย็นสบายมากๆเลยนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูเขียวนะคะจะมาสอนนะคะ วิชาบูรณาการนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ว่าเราเรียนเรื่องอะไรกันคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกช่วยคุณครูเขียวคิดหน่อยแล้ว เก่งมากค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเรียนหน่วยที่ 7 นะคะ ฉันมีมารยาทที่ดีนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ คุณครูเขียวจะมาสอนเรื่องที่ 4 การเดินให้เรียบร้อยนะคะ Unit 7 Have Good Manner Lesson 4 Walking Properly นะคะ ก็คือการเดินนะคะ ให้เรียบร้อย พร้อมแล้วนะคะ เด็กๆ มาดูภาพที่คุณครูเขียวนำมาให้เด็กๆดูนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆของครูเขียวนะคะ หยิบนะคะแบบฝึกหัดนะคะ ล่องลอยนะคะ แล้วก็เปิดไปหน้า 54 นะคะ วันนี้นะคะครูเขียวมีภาพมาให้เด็กๆดูนะคะ เป็นภาพของน้องก้องนะคะ และเพื่อนๆที่เดินทางไกลจากโรงเรียน ว้าว เดิน 50 กิโลเมตรนะคะ ว้าว เดินเยอะมากเลยนะคะ อ่ะ มาฟังคำสั่งก่อนนะคะเด็กๆ เด็กๆดูภาพน้องก้องและเพื่อนที่เดินทางไกลจากโรงเรียนไปวัดนะคะ ระยะทาง 50 กิโลเมตร แล้วเขียนเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมที่หลักกิโลเมตร โดยนับลดครั้งละ 2 ให้ถูกต้องนะคะ เป็นการนับลดนะคะ ตั้งแต่ 50 นะคะ ไปจนถึง 2 นะคะ โดยนับลดทีละ 2 นะคะ ส่วนภาษาอังกฤษนะคะ subtract by 2 ก็คือการนับลดครั้งละ 2 นะคะ เด็กๆ แต่ก่อนที่จะไปนับลดทีละ 2 คุณครูเขียวนะคะ จะพาเด็กๆนะคะ มานับเพิ่มทีละ 2 ก่อนนะคะ เด็กๆชี้ตามครูเขียวนะคะ ตั้งแต่ตัวนี้นะ คุณครูขอเป็นการนับเพิ่มก่อนนะคะ เด็กๆ เอานิ้วจิ้มไปที่ 2 ค่ะ เราจะนับเพิ่มทีละ 2 นะคะ ค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปนับลดนะคะ 50 จนถึง 2 นะคะ คุณครูจะทวนการนับเพิ่มทีละ 2 ก่อนนะคะ เด็กๆชี้แล้วก็พูดตามครูค่ะ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 42 44 46 48 50 ตัวนี้นะคะจะเป็นการนับเพิ่มใช่ไหมคะ ต่อไปจะเป็นการนับลดนะคะ เด็กๆ ชี้ตามครูนะคะ ครูจะพาอ่านก่อนรอบหนึ่ง 50 ต่อไปอะไรคะ 48 46 44 42 40 38 36 34 32 ต่อไปอะไรคะ 30 28 26 24 22 20 18 16 14 12 10 8 6 4 2 โอเคนะคะ เราทวนการนับเพิ่มแล้วก็นับลดทีละ 2 ทีนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆของคุณครูค่ะ เมื่อกี้ครูเขียวพาเด็กๆนับไปแล้วนะคะ เด็กๆหยิบดินสอขึ้นมานะคะ เราจะมาเติมตัวเลขนะคะ โดยการนับลดทีละ 2 นะคะ subtract by 2 นะคะมาดูค่ะ อันแรกนะคะ 50 เด็กๆดูช่องนี้นะคะ ต่อจาก 50 นับลง 2 ก็คือ 48 เขียนเลข 4 กับเลข 8 ลงไป สวยๆนะคะครูเขียวเขียนแล้วนะคะครูเขียวรอเด็กๆอยู่นะคะ ส่วน 46 เขาเขียนให้แล้วก็ไม่ต้องเขียนนะคะ ต่อมาดูช่องนี้นะคะ ช่องด้านล่างตรงนี้นะคะ ต่อมา 46 นับลง 2 ก็คือ 44 นะคะเด็กๆเขียน 44 ลงไปครูเขียวรออยู่นะคะ เสร็จหรือยังครูให้เวลา 10 วินะคะ เขียนลงไปเลยนะคะตัวนี้ 46 แล้วก็ 44 ต่อไป จาก 44 เป็น 40 เท่าไหร่เด็กๆตอบในใจอีกแล้วว่า 42เด็กๆเติม หมายเลข 4 ลงไป แล้วก็หมายเลข 2 นะคะเขียนช้าๆสวยๆนะคะ เก่งมากๆค่ะ เดี๋ยวคุณครูเขียวให้เวลา 10 วินะคะเด็กๆเติมลงไปในช่องนี้นะคะ แล้วช่วยครูเขียวคิด ว่า ต่อไป จาก 42 ลดลง 2 เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆคะ เก่งมากค่ะต่อไปจะเป็น 40 นะคะเด็กๆก็เขียน เลข 4 ลงไป เขียนเลข 4 เลยค่ะครูเขียวให้เวลาแล้วก็เด็กๆเติมหมายเลข 0 ลงไปนะคะ ครูเขียวให้เวลาเด็กๆเขียนนะคะ5 วินาที เด็กๆบอกว่าเสร็จแล้วเก่งมากค่ะแล้วต่อไปจาก 40 เป็น 38 นะคะเด็กๆของคุณครูนับได้ทุกคนยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะค่ะ ต่อจาก 38 เป็นอะไรนะ เก่งมากค่ะเป็น 36 นะคะเด็กๆก็ใส่หมายเลข 3 ลงไป แล้วก็ใส่หมายเลข 6 ลงไป36เขียนตามเลยนะคะเด็กๆคะ เดี๋ยวครูเขียวให้เวลานะคะ10 วินาที ค่อยๆเขียนไปนะคะ เสร็จหรือยังเอ่ยเด็กๆบอกว่าเสร็จแล้วต่อไปจาก 36 ก็เป็นอะไรคะลดลง 2 36เก่งมากค่ะต่อจาก 36 เป็น โอเคค่ะ 34 นะคะ ใส่เลข 3 กับเลข 4 ลงไป ถ้าคนไหน ที่เด็กๆยังคิดไม่ได้ก็คือการเอา 34 นะคะแล้วเด็กๆก็บอกว่าต่อจากลดลงมานะคะจาก 34 ก็เป็น 33 32 แบบนี้ค่ะโดยใช้นิ้วนะคะถ้าคนไหนที่ยังไม่เข้าใจนะคะต่อจาก ลดลงมา 2 ก็คือ 32 เด็กๆก็ใส่ 3 กับ 2 ลงไป ใส่หรือยังเอ่ย แล้ว ต่อจาก 32 ลดไป 2 เด็กๆก็เอา 32 ไว้ในใจนะคะแล้วก็ชูนิ้วมาค่ะ 32 ออก 2 ก็คือ 3 12 31 ต่อไปเป็นอะไรคะ ต่อไปเป็นอะไรเอ่ยเป็น 30 นะคะ เพราะว่าหักออก 2 เห็นไหมคะ ตัวนี้จะลดลง 2 ต่อจาก 30 ลดลง 2 เหลือเท่าไหร่คะ โจทย์บอกแล้วนะคะ 28 ต่อจาก 28 ลดลง 2 ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ เก่งมากค่ะ เด็กๆตอบถูกทุกคนเลย 26 นะคะ ใส่ 2 กับ 6 นะคะ อ่ะ ต่อมาจาก 26 เป็นอะไรคะ ลดลง 2 เก่งมากค่ะ 24 นะคะ มี 2 กับ 4 เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ต่อจาก 24 ลดลง 2 เป็นเท่าไหร่คะ 24 23 ต่อไปเป็น 22 นะคะ เอาออกไป 2 นะคะ ต่อมา 22 ต่อจาก 22 ลดลง 2 เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ เหลือ 20 นะคะ ใส่ 2 กับ 0 ลงไป คุณครูเขียวรอนะคะ เด็กๆเติม 2 กับ 0 ลงไปนะคะ ต่อมา 20 ลดลง 2 เหลือ เก่งมากค่ะ เหลือ 18 นะคะ ใส่ 1 กับ 8 นะคะ เด็กๆ แล้วต่อจาก 18 เป็นอะไรคะ 16 นะคะ ลดลง 2 แต่ว่าตรงนี้เขาเติมให้แล้วเนาะ ต่อมาค่ะเด็กๆค่ะ มาดู ต่อจากตัวนี้ 16 ต่อไปเป็นอะไรคะ 14 นะคะ มี 1 กับ 4 เด็กๆเติมลงไป ต่อมา จาก 14 ลดลง 2 เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ เหลือ 12 นะคะ เก่งมากค่ะ ต่อมาจาก 12 ลดลง 2 เหลือ 10 นะคะ เก่งมากค่ะ แล้วทีนี้ 10 ลดลง 2 เหลือ 8 นะคะ เด็กๆของคุณครูตอบได้ทุกคนเก่งมากค่ะเขียวให้เวลาเขียนนะคะ ต่อมาจาก 8 ลดลง 2 เหลือ เก่งมากค่ะ เหลือ 6 นะคะ ใส่หมายเลข 6 ลงไป ต่อมา จาก 6 ลดลง 2 เหลือ 4 นะคะ เก่งมากๆค่ะ เด็กๆของคุณครูยอดเยี่ยมที่สุดเลย เด็กๆเขียนให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้จะอยู่ในหนังสือล่องลอยนะคะ เด็กๆค่ะ ค่ะ เด็กๆเราทำงานหน้าที่ 54 เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาทวนการนับรถทีละสองอีกรอบนึงเด็กๆชี้ไปค่ะ 50 48 46 44 42 40 38 36 34 32 30 28 26 24 22 20 18 16 14 12 10 8 6 4 2 อันนี้นะคะเป็นการนับรถทีละสองนะคะ แต่ถ้าเด็กๆกลับกันก็คือนับเพิ่มทีละสองก็นับไปด้านนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ โอเคไหมคะ เด็กๆทำได้นะคะทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเรามาดูหน้าต่อไปนะคะ เด็กๆ เป็นหน้านี้นะคะ เปิดไปหน้า 55 นะคะ เขาบอกว่า อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ฉันมีมารยาทดี เรื่องที่ 4 การเดินให้เรียบร้อยนะคะ Unit 7 I have a good manners Lesson 4 Walking properly นะคะ เขาบอกว่าเด็กๆ ลากเส้นตามตัวอักษร AB ตามทิศทางในภาพด้านบน เพื่อพาน้องก้องเดินทางตามเส้นทางไปหาคุณพ่อนะคะ เขาบอกว่า draw a line ask the example to talk ก้อง to his father อันนี้เป็นชื่อของน้องก้องนะคะ ภาษาอังกฤษ เพราะว่าเวลาที่ชื่อใครเขาจะมีอักษรพิมพ์ใหญ่นำหน้านะคะ เป็นชื่อเฉพาะนะคะเด็กๆ เด็กๆพูดตามครูอีกรอบ Draw a line ask the example to talk ก้อง to his father อันนี้นะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ลากอย่างนี้นะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่จะให้เด็กๆลาก แล้วเขาก็ให้ภาพน้องก้องกับคุณพ่อมานะคะ เด็กๆจะต้องดูตัวอย่างนะคะ แล้วก็ลากตามแบบนะคะ ไม่ให้ผิดเลยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วเด็กๆมาดูนะคะ ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะ หรือว่าจุดสตาร์ทนะคะ ที่เขาบอกว่าจะต้องทำตามเด็กๆมาดูนะคะ ตัวนี้ใช่ไหมคะ เขาขีดมานิดนึงเด็กๆทำตามครูเขียวเลยนะคะ ดูตัวอย่างตรงนี้นะคะจุดแล้วก็ขีดมา ขีดตามเลยนะคะเด็กๆเดินตามเลยนะคะ ต่อมาเราเดินไปไหนคะ เดินไปหาต้นไม้ต้นนี้นะคะค่อยๆลากค่ะ โอเคลากไปอีกช่องหนึ่งใช่ไหมคะ ตรงนี้นะ เด็กๆก็ลากมาอีกช่องหนึ่ง ลากหรือยังคะ เก่งมากค่ะ แล้วมาดูตัวอย่างตรงนี้นะคะ ลากขึ้นไปแล้วก็ลากมาทางด้าน นี้นะคะ ทางด้านซ้าย ช่องหนึ่งลาก เด็กๆลากตามครูเขียวนะคะ เสร็จแล้วก็ลากไปข้างต้นไม้นะคะ ลากค่ะ เก่งมากค่ะ เด็กๆทำหรือยังเอ่ย เสร็จแล้วเข้าไปไหนต่อคะ เข้ามา1 2มาทางด้านขวา2ช่องนะคะ1 2เห็นไหมคะ ปึ๊บ คุณครูรอนะคะ เด็กๆลากหรือยังเอ่ย คุณครูให้เวลานะคะ เก่งมากค่ะ ต่อมา ไปด้านบนใช่ไหมคะ1ช่องลากมาด้านบน1ช่อง เด็กๆทำหรือยังคะ เก่งมากค่ะ ค่ะ ต่อมาไปไหนอีกคะ มาทางด้านขวานะคะ1 2เห็นไหมคะ1 2โอเคไหมคะ เด็กๆค่อยๆลากค่ะ ให้ตรงนะคะ ครูเขียวรอแล้ว ค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ลากไป ด้านบนนะคะ แบบนี้นะคะ เด็กๆคะ คุณครูก็เสร็จแล้วเห็นไหมคะ ตามแบบเลย พาน้องก้องนะคะ ไปหาคุณพ่อนะคะ เหมือนกันเดะเลยเนาะ เด็กๆของคุณครูทำได้ไหมเอ่ย เด็กๆบอกว่าทำได้นะคะ เก่งมากเลยค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ไปต่อหน้าต่อไปกันเลยค่ะเด็กๆเด็กๆมาดูคำแรกเด็กๆชี้มาตรงนี้นะคะ อ่านตามครูเขียวนะคะ ทออุงอถุง ทออุงอถุง ครูให้โอกาสเด็กที่ไม่อ่านตาม อ่านอีกรอบนะคะ ต้องอ่านทุกคนนะคะ เด็กๆคะอีกรอบนึงค่ะทออุงอถุง เก่งมากค่ะทอเอาเทาไม่โทเท้า ทอเอาเทาไม่โทเท้า ทอเอาเทาไม่โทเท้า ถุงเท้า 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 เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะ อันนี้คือถุงเท้า เราจะไปเติมถุงเท้าที่ไหน เรามานับดูค่ะ1 2 3 4 5ไปดูช่องที่ มี5แล้วก็ข้างบนนะคะ มีอันนี้ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะคะ1 2 3 4 5เหมือนไหม มีสระอุด้วย แล้วก็มีไม้โทด้วยนะคะ ได้ไหมคะเด็กๆคะ เด็กๆตอบมาได้นะคะ ถ้างั้นนะคะเราก็ขีดเฉียงตัวนี้ไป แล้วก็เอามาเติมตรงนี้นะคะ เด็กๆมาเขียนตามครูเขียวเลยนะคะ ใส่อะไรก่อนคะ เด็กๆเขียนถอถุง ใส่สระอุอ่ะคุณครูรอค่ะ เขียนเลยถอถุงใส่สระอุนะคะเด็กๆ ต่อไป เป็นงองูนะคะถออุงอถุง เด็กๆเขียนลงไปค่ะ ต่อไปเป็นตัวไหนคะงองูเสร็จแล้วเป็นสระเอสระเอเขียนแล้วนะคะ ต่อไปอะไรคะทอทหาร ใส่ทอทหารลงไปทอทหารแล้วก็มีไม้โท ไม้โทแล้วอะไรอีกอะสระอา โอเคค่ะ แล้วเราก็มาอ่านอีกรอบนึงค่ะ คราวนี้คนไหนที่ไม่อ่านไม่ได้นะคะต้องมาอ่านพร้อมครูเขียวเลยนะคะ ถอ อุ งอถุง ทอเอาเทาไม้โทเท้าถุงเท้าถุงเท้ายอดเยี่ยมมากค่ะ ต่อมามาดูคำนี้ค่ะวออิดอวิททออะทะยออุยุเด็กๆพูดตามครูเขียวนะคะ วออิดอวิททออะทะยออุยุ วิทยุ วิทยุคำนี้จะอ่านยากมากเลยครูเขียวก็เลยต้องย้ำนะคะเอาใหม่นะคะอีกรอบนึงนะคะสู้ๆวออิดอวิททออะทะ ยออุยุวิทยุวิทยุ เด็กๆของคุณครูอ่านเก่งทุกคนเลย เรามานับดูนะคะ1 2 3มี3ช่องนะคะข้างบนนะคะจะมีสระอิด้วยแล้วก็ มีสระอุด้วยมาดูตรงนี้ เอ๊ใช่ภาพนี้หรือเปล่านะน้องคนนี้เขากำลังฟังเพลงอยู่เลยแบบมีความสุขค่ะว้าวเด็กๆของครูเขียวนะคะตอบว่าใช่ยอดเยี่ยมมากค่ะเราจะเอาคำนี้เราก็ขีดเฉียงนะคะเราเลือกแล้วเนาะ แล้วเด็กๆก็ มาเขียนตามครูเขียวเลยนะคะวอแหวนก็ม้วนหัว โค้ง แล้วอะไรต่อคะใส่สระอี เด็กๆเขียนค่ะคุณครูเขียวรออยู่นะต่อไปอะไรคะ ทอทหารเขียนสวยๆนะคะม้วน เก่งมากค่ะ ต่อมาอะไรอีกคะ ต่อไปเป็น ยอยักษ์กับสระอุนะคะ ลาก แล้วก็ใส่สระอุเขียนให้สวยๆนะคะเด็กๆแล้วเรามาทวนอีกรอบนึงค่ะเด็กๆชี้นะคะวออิดอวิททออะทะยออุยุวิทยุ วิทยุอีกรอบนึงค่ะ วออิดอวิททออะทะยออุยุ วิทยุวิทยุเด็กๆของคุณครูอ่านเก่งทุกคนยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะ เด็กๆมาดูตัวนี้นะคะ เด็กๆชี้แล้วก็พูดตามนะคะรออุงอรุงไม้โทรุ้ง รออุ งอรุง ไม้โท รุ้ง รอบหนึ่งค่ะ รออุ งอรุง ไม้โท รุ้ง เอ๊ะเด็กๆ มองไปที่ภาพสิคะ มีภาพไหนนะ ที่มีสองช่องและก็มีตัวที่เอาไว้ใส่ไม้โทกับสระอุด้วยตัวไหนนะคะ ใครเห็นหรือยังเอ่ยเก่งมากค่ะ มีคนตอบคุณครูเขียวว่าเจอแล้วนะคะ อันนี้เป็นสายรุ้งนะคะ สายรุ้งเขาเกิดยังไงเอ่ย จะเกิดนะคะ ตอนที่ฝนหยุดตกนะคะ แล้วก็มีแดดออกนะคะ คือละอองของฝนนะคะ ไปทบกับแสงนะคะทำให้เกิดเป็นสายรุ้งนะคะ สีที่งดงามมากๆเลยนะคะ เราจะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ขีดตัวนี้นะคะ เด็กๆขีด แล้วก็เด็กๆนำมาเติมใส่ตรงนี้นะคะ เขียนรอเรือตามครูเขียวนะคะ รอเรือ เขียนหรือยังเอ่ยเขียนเสร็จแล้ว ใส่สระอุค่ะ เก่งมากค่ะ แล้วก็ใส่ไม้โท เก่งมากค่ะ แล้วก็ใส่งองู แล้วเด็กๆก็มาอ่านตามนะคะ อ่านทวน รออุงอรุง ไม้โท รุ้ง รออุงอรุง ไม้โท รุ้ง รุ้ง ยอดเยี่ยมมากค่ะ เด็กๆของคุณครูเก่งทุกคนเลยนะคะ สุดยอดมากค่ะ คุณครูขอชื่นชมและก็ขอขอบคุณนะคะที่เด็กๆนะคะ ตั้งใจเรียนทุกคนนะคะ มาดูค่ะเด็กๆ เอามือชี้ไปตรงนี้นะคะ แล้วก็พูดตามครูนะคะกรออะกระกรออะกระกรออะกระดออุมอดุมดออุมอดุมดออุมอดุม กระดุม กระดุม อีกรอบหนึ่งนะคะกรออะกระดออุมอดุม กระดุม กระดุม เอ เด็กๆช่วยคุณครูเขียวคิดหน่อยจะเอาไปเติมตรงไหนดีนะมานับดูค่ะมีกี่ช่อง1 2 3 4 5มี5ช่องใหญ่นะคะ แล้วก็มีสระอุ เห็นหรือยังเอ่ย เอ๊มีเด็กคนไหนนะที่มีกระดุม ว้าว เด็กๆบอกว่าเจอแล้วนะคะ มาเจอน้องคนนี้นะคะ ว้าว น่ารักจังเลย มาออกกำลังกายนะคะ ดูสิคะกระดุมเขาอยู่ตรงนี้นะ เขาอ้วนมากเลย เหมือนครูเขียวเลยเสื้อปีเลย อ่ะ มาดูค่ะ แล้วเราก็ขีดเฉียงตัวนี้นะคะ เอามาเติมใส่ตรงนี้นะคะ เด็กๆ เด็กๆมาเขียนตามครูเขียวเลยนะคะ อันแรกคืออะไรคะกอไก่ กอไก่เขียนแบบนี้นะคะเด็กๆเขียนค่ะ ต่อไปอะไรคะ รอเรือเด็กๆพูดตามรอเรือนะคะ ม้วนหัว ปึ๊บ เขียนหรือยังเอ่ย เก่งมากค่ะต่อไปใส่อะไรคะสระ อะค่ะ จึ๊บ โอเค เสร็จหรือยังคะเด็กๆบอกว่าเสร็จแล้วยอดเยี่ยมค่ะ แล้วก็มา ใส่อะไรคะดอเด็กนะคะดอเด็กม้วนหัวลากโค้งๆเขียวรอนะคะเด็กๆเสร็จหรือยังเอ่ยเสร็จแล้วใส่สระอุค่ะเด็กๆต่อไปอะไรคะมอม้าใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียน ม้วนหัว ลากลงมาปึ๊บ ปึ๊บ เก่งมากๆค่ะสุดยอดมากค่ะเด็กๆของคุณครูเก่งทุกคนนะคะ ค่ะเด็กๆอย่าเพิ่งเบื่อนะคะทำงานชิ้นนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาทบทวนนะคะเพื่อเป็นการอ่านการเขียนที่ยั่งยืนนะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะเด็กๆจะต้องจำด้วยนะคะว่าคำนี้เขียนว่าอย่างไรนะคะ ให้จำนะคะคุณครูจะทวนให้อีกรอบนะคะเด็กๆไปชี้ที่ผลงานตัวเองแล้วมาอ่านตามครูอีกรอบนะคะ รออุงอรุงไม้โทรุ้ง รออุงอรุงไม้โทรุ้ง คุณครูขอชื่นชมเด็กๆที่อ่านตามยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะเด็กๆอย่าลืมชี้ไปที่ผลงานตัวเองแล้วก็อ่านนะคะแล้วดูด้วยนะคะว่าคำว่ารุ้งเขียนแบบนี้ให้เด็กๆจำนะคะเพื่อเป็นการฝึกการอ่านที่ยั่งยืนตลอดไปนะคะ ต่อมามาดูคำนี้ค่ะ กรออะกระดออุมอดุม กระดุมกระดุม เก่งมากค่ะคุณครูขออีกรอบนึงนะคะสู้ๆนะคะเด็กๆอย่าลืมอ่านออกเสียงตามเลยนะคะกรออะกระดออุมอดุมกระดุมกระดุมเก่งมากค่ะแล้วเด็กๆก็มาดู ตัวนี้นะคะวออิดอวิททออะทะยออุยุวิทยุ วิทยุ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆของคุณครูคุณครูขอทวนคำนี้ให้อีกรอบนะคะ วออิดอวิททออะทะยออุยุวิทยุวิทยุเก่งมากค่ะแล้วก็เลื่อนมือมาตรงนี้นะคะ ถออุ งอถุง ทอเอาเทาไม้โทเท้า ถุงเท้า ถุงเท้า อีกรอบหนึ่งค่ะ ทออุงอถุง ทอเอาเทา ไม้โทเท้า ถุงเท้า ถุงเท้า ค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้ก็พาเด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูขอให้เด็กๆดูแลสุขภาพนะคะเด็กๆขยันเดินนะคะ จะได้ร่างกายแข็งแรงนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่ที่บ้านบางคนอาจจะเบื่อนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเบื่อนะคะ มาเรียนออนไลน์กันสนุกมากเหมือนอยู่ที่โรงเรียนนะคะ คุณครูฝากเด็กๆดูแลสุขภาพด้วยค่ะ วันนี้ครูเขียวขอลาไปก่อนค่ะ ขอให้เด็กๆเรียนออนไลน์อย่างมีความสุขนะคะ